ทำอะไรครับ
อันนี้ไม่ต้องคุย คือจัดรายการเนี่ยว่าจะหว่านแหไอ้ตัวนี้นะ
อ๋อ
แล้วมันจะหว่านได้หรือไม่เนี่ย โอ้โห มันห่างเยอะเหลือเกิน
ทำไมจะหว่านไม่ได้ มันห่างมันหว่านไม่ได้เนี่ย
เออ ปลามันตัวเล็กมันก็รอดเลยนะ ไอ้ตัวใหญ่
เอารอดก็ช่างมันเถอะ ก็เอาตัวใหญ่
เอา มันจะมีตัวใหญ่ไหมนี่ มี เอามีไปลอง
เดี๋ยวก่อน ก่อนจะไปลองนะ หว่านแหก่อนก็ได้ หว่านบนโคกเนี่ย เอา หว่านเป็นไหม
หว่านแหดูก่อน
ใช่
เออ อันนี้คือการทดลองเนาะ
ง่วย ถ้าหว่านนี้ไม่แตกเลยนี่
ไม่แตก
ไม่ผ่าน
ไม่ผ่าน
ไม่ผ่าน เราต้องฝึกแหน้อยๆ ก่อนเนาะ พวกฝึกใหม่ๆ เนี่ย
ลักษณะมันพัน
ต้องเป็นแหเล็ก อันนี้ถือว่าเป็นแหใหญ่เนาะ
แหใหญ่คือแหหนักมากที่สุด แต่แหน้อยๆ เนี่ยไม่ต้องห่วงหรอก โอ้ย มันก็หนักโพดนี่นะ
ครับ อันนี้เป็นแห ถือว่าเป็นแหใหญ่เนาะ แหใหญ่ แหยาว แหยาวก็
ที่สุด ตะวานเนี่ย โอ้โห ปลาตัวนั้น
อันนี้เขาเรียกลูกแหเนาะ ใช่ไหม ลูกแหเนาะ นี่
เป็นลูกแห ถ้าไม่มีตัวนี้
หนัก หนัก หนักครับ มีน้ำหนัก
หนักมาก
ใช่ 3 โล มีน้ำหนัก
4 โล
ถ้าไม่ใส่นี่ได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้เนาะ มันเป็นตัวน้ำหนักที่จะทำให้
จะทันปลา
ดึงแหลงเร็วๆ
โอ้ย แค่สลัดแหก็ไม่ไหว
ครับ นี่ด้วย ทำไมนะ ทำไมนะ ทำไมต้องทำอย่างนั้นด้วย
ทำเนี่ยมันถึงจะหว่านได้ วิธีการจับแหนะครับ จับลักษณะแบบนี้
จับอย่างอื่นได้ไหม
ไม่ได้ครับ
ทำไมอ่ะ
ก็คือไม่ให้จับ ไปจับเขาก็จับไม่ได้ เขาบอกหวง ของอนุรักษ์ไว้ เขาบอกว่าจับไม่ได้ แล้วมัน
อันนี้ยาวประมาณเท่าไหร่เนี่ย
เกินไป อันนี้ประมาณ 8
ประมาณ 8
8 ศอก
8 ศอก
เขาเรียกว่า 8 ศอกเนาะ คนนางรองอะ 8 ศอก อันนี้ 8 ศอก เออ ขยับขึ้นมา โอ้ มันยังไม่ได้อีก ยังไม่ได้ ก็ต้องขยับลงไปอีก นี่ ให้มันจับให้มันได้
มันมีสูตร มีเคล็ดลับไหมว่า
มีครับ
มีเนี่ย
เออ ต้องมี
อ๋อ ต้องเอาไปใส่ศอก
ใช่ คุณหว่านไม่แตกนะครับ
อ๋อ
เออ แหมันเท่ากันนะ เมื่อคุณจับไม่ถูกต้อง คุณหว่านแหไม่แตกนะครับ
อ๋อ
นี่คือไม่ได้ปลาหรอก
ไม่ได้ปลา
อันนี้จับเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นี่
ทำไมต้องแยกออกจากกันนะ
ต้องแยกครับ ถ้าไม่แยกหว่านไม่แตกครับ
เนี่ย
ครับ ถ้าไม่แยกแบบนี้ แล้วลักษณะตรงนี้จับออกมา แยก นี่
การเก็บการม้วนเข้าไปก็ต้องมีเทคนิคต้องดูเหมือนกันใช่ไหม ใช่ การเก็บเข้าไปกับมือเนาะ เอาลุงเตี้ยมเอาแบบโยกอะ แบบโยก เอาเก็บขึ้นไปแล้วโยก โยกเหมือนจริงเลย
ลักษณะการหว่านจริง เนี่ยดูนะครับ หว่านจริง
ๆ เริ่มหยิบยังไง เนี่ยปุ๊บ แล้วก็หยิบส่วนไหน ส่วนตรงไหนไป
หยิบตัวนี้นะ หยิบตัวนี้ใส่ศอกเลย
ใส่ศอกปุ๊บ
ใส่ศอกแล้วก็ขยับ ดูก่อน ดูก่อนว่าตัวไหนมันจะถูกต้อง มันจะถูกต้อง นี่ เออ ตัวนี้ ต้องจับขยับให้มันถูกนะครับ เออ ถ้ามันคล้องกันมันก็หว่านไม่แตก นี่ จับ จับออกมา จับออกมา
แยกออกมาหมดเลยไม่ได้นะ
ไม่ได้ครับ
อ๋อ แบ่งครึ่ง แบ่งครึ่งหรือแบ่ง
ต้องแบ่งครึ่ง ยกขึ้นมาเรียบร้อย นี่ขยายออกไปเลย
แล้วขยาย ขยายออก
ขยายเพื่อจะหว่านนะ ถึงจะหว่าน
เอา ลอง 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 ลองดู เอา
ลองดูนะครับ กลางเดินนะครับ
ถ้ารู้จะก็กระดุมกระเป๋า
โอ้ ปลาหมุนแล้ว หว่านแตก โอ้ย กระตุกมานะครับ ดีแล้ว
พอใจไหม หว่านออกไปแล้วพอใจไหมเนี่ย
พอใจครับ มันได้แค่นี้แหละ
ได้แค่นี้ใช่ไหม
กำลังตัวเจ้าของ ถ้าเป็นเด็กวัยรุ่นเนี่ยกำลังจะมากกว่านี้ ก็จะเต็มด่างของมึงเลย